พี่น้องมื้อนี้ข่อยบ่มีอีหยังดอก มื้อนี้ข่อยเสนอตอนหัวปลี เสนอตอนหัวปลีนะคะ กินหัวปลี กับขนมจีน หัวปลีหมกหน่อไม้ หัวปลีหมกปลาหัวปลีหมกใส่เขียด หัวปลีหมกใส่ อ่า ขาไก่ หมกใส่ไก่ หัวปลีนี่เป็นอีหยังที่ดีมากผู้ใดกินได้ดีค่ะ กินแล้วไม่อับปรีค่ะ หัวปลีกินแล้วยังแซ่บ น้ำยาขนมจีนข่อย น้ำยาขนมจีนข่อยเป็นหยังมันคือบ่สีแดง เพราะข่อยเอาบักพริกแห้งตำเดี๋ยวมันสิบ่มีเม็ดบักพริก เห็นบ่มันสิบ่มีเม็ดบักพริกค่ะข่อยบ่มักข่อยบ่มักน้ำยาขนมเส้นมีมีเม็ดบักพริกแห้ง ปานใดถ้าข่อยมีเวลาข่อยก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะข่อยอีต้มบักพริกแห้งกรองเอาแต่น้ำมันเป็นน้ำพริก ลูกชิ้นนี่ก็เอามาจากเมืองไทยเฮาเลยพี่น้องลูกชิ้นปลา อืมใบบักกูดหลายๆกระชายหลายๆอ่า กินออกปลาแดกน้อยๆอืม กินน้ำข่อยบ่ อันนี้คือเป็นผู้วูสิหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้หวาน ผักกาดกะหล่ำผักขนมเส้นบักสะตอผักเกษตร เม็ดผักเกษตรแก่บ้านเฮาคนซุมแพ้เอิ้นผักเกษตรพี่น้องเม็ดผักเกษตรเห็นไหมอืม น้ำข้างทางบ้านเฮายังหลายเนาะโอ้ย ปะมื้อนี้ข่อยก็เสนอตอน หัวปลีนะคะลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องหัวปลี มีหัวปลีมีผักอีตู มีใบอันมีผักอัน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 ผักกัน ผักเอียงเนาะผักกันจอง โอ้ยังสิเลยบักทั่วผักกันจอง ใบแมงลักกับหัวปลีสู้ตายข่อยข่อยขาดใบแมงลักพี่น้อง พอมาจากภาคเหนือข่อยซื้อมาจากภาคเหนือบักสะตอนี่จ้ะ โอเคเนาะค่ะไปแล้วจ้า